S4 S1 ต้องเช็คทุก time frame ถูกไหมคะ อยู่ใกล้กันไหม ข้อควรระวังของการเทรดท่าพักตัว ข้อควรระวังของการเทรดท่าพักตัว ที่ป๊อปขยี้ไปเมื่อวาน เรื่องนี้เป็นจริงไหมพี่ เอาตอบดังๆให้เพื่อนเขา
เป็นจริงค่ะ
เป็นจริงใช่ไหมคะ บางที S4 ครบรอบ 3,000 ไม่เบรก
ใช่
มันมีค้างรอบของ S1 ที่อยู่ใกล้ๆ มันยังวิ่งไปส่ง S1 เลยใช่ไหมคะ ไปเบรกตอนที่ S1 ค้างรอบก็มี เพราะฉะนั้นถ้าพักตัว win rate น้อยกว่าถ้า sig S4 พี่ว่าจริงไหม
จริงค่ะ
จริงเนาะเพราะฉะนั้นคนเทรดท่าพักตัวจะต้องเช็คเงื่อนไขของ
ใช่
TP Week Day S4 S1 หาให้ครบทุก time frame ว่าจุดที่มัน TP น่ะมันอยู่ใกล้กันไหม พี่ทำแบบนี้ไหม ทุกครั้งที่เทรดท่าพักตัว
ถ้าเวลาเทรดท่าพักตัวค่ะจะไม่ค่อยได้ดู H1 จะดู H4 กับ
อ๋อ
Day
ค่ะ แล้วทีนี้มันเปอร์เซ็นต์การชนะ win rate ต่อรอบ ประมาณถ้าคิดเป็น100%ท่าพักตัวเนี่ยพี่ชนะอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ70
70
ใช่
ไอจุดที่วันที่มันไม่ชนะมันโดน SL มันสาเหตุมันมาจาก
มันมี time frame ใหญ่อะค่ะค้ำอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะอีกสมมุติว่า buy มานะคะมันจะมีอยู่ข้างบนอีกอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นช่วงที่กราฟมีแรงไปอะค่ะ
volume มันสูง
ใช่ volume สูงใช่แต่ว่าไม่ได้ดู H1 อาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนั้นอาจจะเป็น sig H1 ก็ได้แต่ ว่า
Sig S1 มันยังวิ่งไม่ครบพัน
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมาจะไม่ได้ดูค่ะ
ค่ะ ต้องดู S1 ด้วยประกอบด้วยนะคะ บางทีมันเลยป้าย S4 ไป S4 จะครบ 3,000 ตรงนี้ แต่ S1 มันค้ำเพื่อให้ไปส่งรอบ 3,000 น่ะ มันยังมีรอบอยู่ มันเกินไป 500 จุดหรือเกินไป 600 700 จุดเนี่ย มันจะวิ่งไปหาเป้า S1 ด้วย มันถึงจะเบรกอันเนี้ยเพิ่มเติมในเรื่องของ S1 เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ